เพื่อนร่วมยินดี Nat Nichaon อดีตนักตบลูกขนไก่สาวทีมชาติไทยเข้าพิธีแต่งงาน Nat Nichaon จินดาพลอดีตนักแบดมินตันสาวทีมชาติไทย ประกาศข่าวดีผ่านโลกออนไลน์ว่าได้สละโสดอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอดีตนักตบลูกขนไก่วัย สามสิบสี่ ปีเข้าพิธีวิวาห์บาบากับแฟนหนุ่มตามประเพณีการแต่งงานของชาวภูเก็ตเชื้อสายจีน ที่สืบทอดมานานกว่า หนึ่งร้อย ปีและถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของภูเก็ต ก่อนที่จะมีงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสในช่วงค่ำซึ่งงานนี้บาสเดชาพลภูวรานุเคราะห์ เอิร์ธ พุธิตาสุภจิรกุล ครีม บุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์และเพื่อนในวงการเดินทางไปร่วมแสดงความยินดี สำหรับนิชาอรจินดาพลเป็นชาวจังหวัดภูเก็ต เริ่มเล่นแบดมินตันตั้งแต่อายุเพียงแค่ แปด ขวบก่อนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนก้าวขึ้นสู่ทีมชาติได้สำเร็จ ผลงานที่เป็นที่จดจำคือการคว้าแชมป์แคนาดาโอเพ่นกลางปี สองพันสิบสาม และบิดบูเกอร์โอเพ่นกลางปี สองพันสิบสาม กับ สองพันสิบเจ็ด รวมถึงคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันเอเชียนเกม สองพันสิบ นอกจากนี้เธอยังสามารถก้าวถึงมือสิบของโลกเมื่อปี สองพันสิบแปด